สวัสดีครับพี่น้องนะครับช่อง บ่าวลำปาวอีสานอินดี้มื้อนี้นะครับ ถึงเวลาเฮ็ดรุ่นมันแล้วครับพี่น้องฝนตกแล้วตั้งกาฬสินธุ์ฝนตกแห้งแล้วครับ ก็เลยได้เฮ็ดรุ่นมันครับพี่น้องมื้อนี้เขาปลูกไปแล้ว นะครับอายุ10มื้อครับ นะครับนี่ ข้างหลังนี้นะครับเขากำลังสิทำรุ่นนะครับก็คือไถเบิกออกจากร่องนะครับไถแทกร่องออกไว้นะครับแล้วก็ เสียหญ้าได้หญ้าใส่ปุ๋ย จังสิไถกบนะครับนี่คือสวนร่องมันไปเบิ่งกันครับผมพี่น้องครับ นี่ครับ ร่องมัน นะครับอยู่ประมาณเมตร10นะครับ เมตร10ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมยกหัวเฝ้านะครับนี่ยกร่องเองน้ำ นะครับนี่ก็คือ รถไถจิ๊บๆครับ เบิกหญ้าอยู่กลางร่องครับกบเขาครับ นี่ครับ นี่ ใส่ ล้อยางครับ แบบนี้เขาก็จะไถเบิกครับ ระยะห่างของตัวเบิกเขาอยู่ประมาณ80เซนครับ ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับนี่ ที่เขาไถมาแล้วพี่น้อง นี่ครับประมาณนี้ครับ เขาก็สิเสียหญ้าแล้วเราขางต้นครับ เป็นการพรวนดินไปในตัวครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นการพรวนดินไปในตัวครับ ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งการทำงานครับพี่น้อง ไถร่องครับ ไถเบิกร่องมันครับนี่ครับ พี่น้อง ไถกบหญ้าร่องกลางครับใส่ปุ๋ย เสียหญ้าใส่ปุ๋ยครับ ขับมือเดียวครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งครับ นี่ที่เขาไถมาแล้ว นะครับผม นี่ ไถแล้วครับ นี่ที่ยังว่าไถที่เป็นจังซี่ครับ นี่ครับ ที่เขายังว่าไถครับ นี่ ซุ่มนี้เขาไถแล้วครับ เตรียมเสียหญ้าใส่ปุ๋ยครับ แล้วก็ไถกบครับ ไถมินิจิ๊บๆพี่น้อง ครับ นี่นะพี่น้อง เร่งคันเร่งจักหน่อยก่อน เสร็จครับ นี่หญ้า หญ้าหลายๆ ครับ ผมบ่ได้เอาขากล้องมานะพี่น้องครับ ขออภัยหลายๆ บ่มีภาพนิ่งนะครับ บ่มีภาพไอ้ขับรถนะครับ เพราะว่าพื้นที่เฮาแคบครับ หัวงานเฮาแคบครับพี่น้อง นี่นะครับ ไถมินิจิ๊บๆ ครับ เก่าญี่ปุ่นครับ พรวนดินเก่าญี่ปุ่น นี่ครับ นะครับ ก็นี่ที่ไถมาแล้วพี่น้องครับ พรวนดินกลบหญ้าครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวลำปาวด้วยครับพี่น้องครับ รถไถมินิจิ๊บๆ ครับ นานาสาระพี่น้องเอ้ย ช่องบ่าวลำปาวคนกาฬสินธุ์ครับผม